ว่าไงนะ
รัก
พูดดังๆ คืออะไร
นะคะ
คืออะไรลูก
เอาดูดีๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
โอเค
เทใส่
นี่บอกลูกที่เขาเรียกขนมเค้กนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช้าๆลูกช้าๆมันจะตัดขาดค่ะ อืม ลงไปค่ะ คีย์บอร์ด
โอ้ เล่นเปียโนได้ไหมนี่
นี่ไง อ่าสาย
อืม เธอถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอ
ต้องเชื่อมต่อเหมือนเดิม
พ่อ
อยากอยากง่ายอยากง่ายเอ้ยอยาก ยากย่ายอีก คนเชื่อมให้
พ่อหนูจะไม่เสียใจเหรอลูก สั่งของมาให้ลูกแล้วลูกลูกชักไหม
ลองใส่ซิเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ดูซิ
โอ้สีนะสุดยอดเลย
เปลี่ยนใส่ดู
สีเอกสตีทเลย
มานี้มาเดี๋ยวออกให้เราเอากรอบอันนี้ก่อนมานี้ก่อนค่ะใจเย็นๆภาพอันเก่าที่ทำซื้อมา
แล้วก็สีเดียวสีสีเดียวกัน ดูสภาพอันเก่าสิ อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอาไปบริจาค
เดี๋ยว
ปากเอาปากกา
เอาปากกาออกก่อนไปใส่ตรงนี้ค่ะ
พอดีเป๊ะ อุ้ยพอดีเลย
แล้วทำไมเธอแล้วทำไม iPad เธอ หน้าจอเธอลายขนาดนี้ เห็นว่าไปเปลี่ยนหน้าจอใหม่ไม่ใช่หรอมานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เธออย่าเพิ่งรีบขนาดนั้น
ไม่ไหว
เป็นไรลูกทำไมถึงไม่ไหว
ดีใจอยากได้ด้วย
โอ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ โอ้ยขอบคุณพ่อไปนะ
ไอ้ฟ้ามีส่วนร่วมเลย
เอาเหรอฝ้ายมีส่วนร่วม
ใจไอ้ฟ้ามีส่วนร่วม
ฝ้ายกำลังมาดูว่าของฝ้ายอันไหน
ไม่มีหรอก จ้า
อ๋อฝ้ายกำลังดูว่าฝ้ายจะขวนอันไหนก่อน จะขวนเคสหรือขวนคีย์บอร์ดก่อนดีนะ โอ้มีลาบูบูด้วย
ลาบูบูมากะลอง
ลาอ๋อ
ก็ตอนแรกก็บอกว่าให้
อันเดียวแต่ตอนที่
อันอันนี้คือพ่อเลือกให้นะแต่อันนี้หนูเลือกเอง
ทีนี้ต้องทำยังไงพ่อให้ของขนาดนี้นี่
Thank you.
ไม่ใช่ต้องทำตัวยังไงลูก
ดีดี
ทำตัวดีๆคือยังไงตั้งใจอะไร
เจจี
ตั้งใจเรียนหนังสือไหม
Yes.
พ่อดูที่พ่อทำให้ขนาดนี้เนี่ย
พ่อให้ฝึกพิมพ์
อืม อืมพ่อพ่อให้ฝึกพิมพ์ไว้มีประโยชน์นะนี่
อันนี้มันจะเชื่อมยังไงทีเนี้ย
อู้
อ่ะนะแล้วเหรอ
Oh my god.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh my
อืมคงจะวางแหละวางงั้นแหละ
god.
เนี่ย
โอ้
ไม่ไม่ไม่คงจะวางแบบ
วางเอาออกก่อนเอาออกก่อนค่ะ
วางต่างหากมั้งใหญ่
มันมันต้องพับ โอ้โห
เอาออกมาค่ะ
อืมเธอเนี่ย alert เหลือเกิน
แบบนี้
เธอเนี่ย alert มากเลยเนี่ย
เอ๊ะพับยังไงอ่ะ
คู่มือไม่มีเหรอครับ
อืม ไม่มีไม่มี นี่หรือเปล่า
เท่าไหร่แล้วพ่อ
อืม
ลูกเวลาบูบูเท่าไหร่จ่ายค่าไหม
ให้ดูเว้ย เต้าเจี้ยวมาสิกิน
อะไรเนี่ยลูก
อร่อยมากเลย
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ฟุกโตเชียว
อะไรนะ
ฟุกโตเจียว เจียวหรือว่าเจียว
เต้าเจี้ยว
จอจานจอจาน โอ้น่าอร่อยมากเลยใครทำให้คะ
ยายค่ะ
ยายฮะกินข้าวเสร็จเขาจะค่อยอาบน้ำแล้วก็ค่อยพักผ่อนกัน
เออ
อะไรนะ
ทำให้หนู
อ๋อ
ทำอะไร ตั้งค่า
ทำคลิป ซดน้ำเยอะ
ใช่ มันจะหนีบมือหนูนั่น
ไข่ต้มไปกินด้วยนี่
ๆไม่
บำรุงสมองนะลูก
บอกเอาอันนี้อร่อยกว่าอีก
เอาเอาเอาของปลาไข่กินก่อนนะ เดี๋ยวป้าออกมาแล้ว
ไหนข้าวหอม
โอ้โห
อืม
Thanks for watch at your account.